ตัวนี้ อาร์ ยี่สิบ ปลั๊กตัวนี้ไม่มีนะ อี อาร์ ไม่มี โอ้ สวยๆงั้นเลยเว้ย ตัวนี้เป็น อาร์ ยี่สิบ นะครับ อันนี้ อาร์ สิบแปด นะครับ อาร์ สิบแปด อาร์ สิบแปด ปลั๊ก เอ อาร์ ไม่มีนะครับ ปลั๊กสัญญาณ วิตัวนี้เครื่องใหม่กิฟเลย ตัวนี้ อาร์ สิบแปด เนี่ยใหม่กิฟเลย
ไม่ผ่านอีกเกินไปมั้ง
จากนอกนะฮะ กล่องพร้อมเลย กล่องตัวนู้นนะฮะ กล่อง ตัวนี้ อาร์ ยี่สิบ กล่องอยู่นี่นะฮะ กล่องพร้อมเลย ตัวนี้ อาร์ สิบแปด นอกนะฮะ เนี่ย สังเกตว่าตัวนี้
เหรอเบียร์สองลูก
นะ
ลูกเนี่ย
อีกที่เราเรียก VTEC มันไม่มี ไม่มีปลั๊กเซนเซอร์ตัวนี้นะฮะ เนี่ย ปลั๊กเซนเซอร์ไม่มีนะครับ ตัวนี้ปลั๊กเซนเซอร์ก็ไม่มีนะครับ ตัวนอก นี่เป็นเครื่องนอกนะครับ เครื่องนอก สังเกตว่าเครื่องนอกนี้ไม่มีคำว่า ไอ VTEC นะครับ ไม่มีเลยนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ อาร์ สิบแปด กิ๊บๆเลยนะครับ โอ้ นะครับ เพียบเลยนะครับ เพียบเลย เพียบเลยนะครับ ตัวนี้ที่มันต่างกันก็คือตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้ไม่มีเซนเซอร์ วันนี้มาซื้อเครื่องนะครับ เครื่องนะครับ ครับ เครื่องอย่างเดียวนะครับ ไม่เอาเกียร์นะครับมันยกนะครับ ยกแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างเขาจะถอดเกียร์ออกนะครับ เครื่องเชียงกงนะครับ ต้องหลบหลบหน่อย เดี๋ยวมันสะบัดครับ อันนี้คือเครื่องนะครับ เครื่อง อาร์ สิบแปด นะครับ เครื่อง อาร์ สิบแปด มาพร้อมกล่องเลยนะครับ เครื่อง อาร์ สิบแปด นะครับผม ครับตัวนี้นะครับ กล่องติดเครื่องมาเลยนะครับผม ตัวนี้กล่องติดเครื่องเลยนะครับ เครื่องเกียร์นะครับผม
เครื่องอย่างเดียว
เครื่องเดียวเกียร์ไม่เอาเกียร์ก็ซื้อนี่ไปแล้วไง เกียร์เคยซื้อไปแล้วก็เกียร์ยังใช้ได้อยู่ดีเลย
จอดรถได้เลยค่ะ
เออ
หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งหกเจ็ด
ครับมีหลายเครื่องเลยนะครับ นะครับ มีเครื่องร้านเครื่องเครื่องมาดูได้เลยนะครับ เครื่องมีหลายตัวเลยนะครับ อาร์ สิบแปด อาร์ ยี่สิบ นะครับ อาร์ สิบแปด อาร์ ยี่สิบ นะครับผม อาร์ สิบแปด อาร์ ยี่สิบ เดี๋ยวถอดเกียร์เอาเลย ไม่เอาเกียร์ เอาแต่เครื่องแล้วก็เกียร์ออโต้ครับผม
น้องตื่นมาแล้วมี
โอเคนะครับ
เหมือนแพ้อะไร
ครับ อันนี้ถอดเกียร์นะครับ ไม่ยากกันแล้วถอดเกียร์ ถอดเกียร์ออกกันนะ ครับ อันนี้ถอดเกียร์ อันนี้กล่องนะครับ กล่องมากับเครื่องเลย นะครับ นะครับ ใคร ใคร reflash แล้วพังนะ remap แล้วพังนะครับ กล่องมีนะครับ กล่องติดเครื่องเลยนะครับ อันนี้เซ็นเซอร์หัวเกียร์ยอดยอดฮิตนะครับ ตัวเสียของรุ่นเลยนะครับ เซ็นเซอร์หัวเกียร์นะครับ ศูนย์พันกว่านะครับ เซ็นเซอร์หัวเกียร์
ถ่ายเลขเครื่องไปด้วยเลยค่ะ ตรงข้างเครื่องเลยค่ะ
เดี๋ยวนะมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงฝั่งนู้นน่ะ เดี๋ยวต้อง
เครื่องอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
ฝั่งไหน
แป๊บนึง
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เครื่องตรงเครื่อง
เออเดี๋ยว เจอ
เสีย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวบันทึก ครับถอดอยู่นะครับอันนี้เครื่องเพียบเลย ครับผมเครื่องเพียบเลย เครื่องเพียบเลยนะครับ เนี่ยมีหลายตัวเลยเครื่องเยอะแยะนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เครื่องมีเยอะเลย นะครับ กลับมาดูครับตัวนี้นะครับ เหมือน อาร์ สิบแปด นะครับ แต่ตัวนี้เป็น อาร์ ยี่สิบ นะครับ อาร์ ยี่สิบ เอ นะครับ วางใน Accord ใน Spada นะครับ มีอยู่นะครับ รถนอกก็ใช้ตัวนี้ อาร์ ยี่สิบ นะครับ Accord ก็มีนะครับ ตัว สองพัน ซี อาร์ วี วางได้ครับ ตรงรุ่นนะครับ พักออนอย่างเดียว ว้าว ว้าว ว้าวด้วยนะครับ ว้าว เอ เอฟ โอ ทู ครับ ไม่ถอดด้วยครับ ยังมาอยู่เลยนะครับ เอ เอฟ มาด้วย โอ ทู ก็ยังอยู่นะครับ เอ เอฟ นี่เป็นสี่สายนะครับ เอ เอฟ สี่สายนะครับ สี่สาย ครับ อ่า มาดูเครื่องต่อนะครับ ตั้งเครื่องแล้ว กำลังจะถอดเกียร์ออกนะครับ เกียร์ออโต้ไม่เอา เอาแต่เครื่องนะครับ นี่สภาพเครื่องนะครับ อันนี้นะครับ VTEC นะครับ O-ring ตัวยอดยอดปัญหานะครับ ตัวรั่วนะครับ ตัวนี้ O-ring VTEC นะครับ นี่ อันนี้ลิ้นไฟฟ้าอยู่ ตัวกล่องก็เสียวเสียว เสียวตัวกล่อง ถอดได้เลยไหมเนี่ยกล่อง ถอดเดี๋ยวนะ แค่นี้กันนะ ครับ ตัวนี้
ไปที่พลาสติกสีดำสี่หัวเทียนหรือแปดหัวเทียน
กล่อง กล่องนะครับ
วีเทคนี้
กล่องถอดมาแล้วนะครับ กล่องนะครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
กล่องนะครับ
เทียนไม่ตรงค่ะ ไม่ได้เกียร์ค่ะ
ครับ
ไม่ได้รวมเกียร์ค่ะเกียร์ตรง
ครับมีถอดนะครับ ถอดมาแล้วนะครับ เครื่องออกมาแล้วครับ ตัวนี้คือชุดเครื่องมาแล้วนะครับ
จะเอาตัวนี้ไปก็ไปทำสายไฟค่ะ
ชุดเครื่องมาแล้วนะครับ ตัวเกียร์แยกแล้วครับ นี่ครับชุดเกียร์ ชุดเกียร์แยกมาแล้วนะครับ แยกออกมาแล้วชุดเกียร์นะครับ นะครับผม อันนี้เครื่องนะครับ อันนี้ชุดเครื่อง ชุดเครื่องนะครับผม ชุดเครื่องชุดเกียร์นะครับ แยกออกมาแล้วนะครับ แดะแดะเดี๋ยวครับ เดี๋ยวเขายกขึ้นรถเลยนะครับ นี่ครับเครื่องเกียร์ สวัสดีนะครับ ครับ วันนี้เราให้ดูนะครับ อันนี้เป็นสายไฟนะครับ สายไฟตัว อาร์ สิบแปด นะครับ อาร์ สิบแปด เครื่องตัวนอกนะครับ เครื่องตัวนอกนะครับ แล้วมันต่างกับเครื่องบ้านเราตรงไหนนะครับ อันนี้เป็นเครื่องตัวนอกเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันนะครับ ไล่ดูนะครับผม เราจะมาไล่ดูกัน ตรงนี้ ตัวนี้เป็นแบตนะครับ แบตขั้วบวก สายแบตตัดมาครับ แบตอันนี้อะไรไม่รู้จำไม่ได้ละครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นปลั๊กเซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์ไอเสียนะครับ ออกซิเจน ออกซิเจน เอ เอฟ อยู่นี่ ออกซิเจนอยู่นี่นะครับ ต่อมาเป็นกล่อง อันนี้นะครับ เป็นกล่องนะครับ กล่องเครื่อง กล่องเกียร์ ใช้กล่อง control ตัวเดียวกันนะครับ นี่เป็นปลั๊กกล่องนะครับ ปลั๊กนะครับ อันนี้รูปร่างกล่องนะครับ อี ซี เอ็ม พี ซี เอ็ม นะครับ ตัวเดียวกันนะครับผม อันนี้สายไฟครับเขาตัดมาแบบนี้เลย สายไฟเขาตัดมาอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนอกนะครับ เนี่ยถ้าดูซูมดูจะเป็นอย่างเงี้ย เราจะมาไล่ดูนะครับ ใส่กันได้นะครับ ตัวนอกตัวไทย จะมีจุดต่างอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กคอยนะครับ สี่หัวนะครับ อันนี้เป็นคอย คอยนะครับ เราลองต่อดูให้ตัวหนึ่งเนี่ย ต่อดูนะครับ เป็นคอย ชุดคอย อันนี้เป็นไดชาร์จนะครับ ไดชาร์จ ตัวนี้ตัดไปหน่อย ไดชาร์จนะครับ ต่อมาไล่ไปนะครับ สามารถใส่กับเครื่องในไทยได้เลยนะครับ มีจุดต่างนิดเดียว อันนี้เป็นลิ้นเร่งไฟฟ้านะครับ เนี่ยครับ ลิ้นเร่งไฟฟ้าปลั๊กเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนนี้เป็น Air โฟร์ นะครับ Air โฟร์ ที่กรองอากาศนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น Vacuum Sensor นะครับ Vacuum Sensor แรงดูดนะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นชุดหัวฉีดนะครับ เนี่ยชุดหัวฉีดเสียบเข้าไปลักษณะอย่างนี้นะครับ ชุดหัวฉีดนะครับ ปลั๊กที่ชุดหัวฉีด ไล่มาเนี่ยสี่หัวเป็นหัวฉีดนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ นะครับในไทยชอบเรียกว่า VTEC นะครับ ปลั๊กตัวนี้ต่อตัวนี้นะครับปลั๊กอินต่อตัวนี้ นะครับ จุดที่มันต่างก็คือตัวนี้ครับ ใน manual เขาจะไม่เรียกว่า VTEC เขาเรียกว่า Rocker Arm Control นะครับเซนเซอร์ จับตัวนี้ออกมานะครับ เครื่องในไทยจะมีนะครับ เครื่องนอกจะไม่มีนะครับ สังเกตว่าปลั๊กไม่มีแล้วนะครับ ตรงนี้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กอะไร อันนึงที่มีสายมา ตัวนี้เป็นปลั๊ก ท่อ ไอ ดี แปรผันนะครับ มอเตอร์ขับขับลิ้นที่ท่อ ไอ ดี แปรผันนะครับ ปลั๊กนี้นะครับ สายไฟตัวนอก จะไม่มี จะไม่มีตัวนี้นะครับ จะไม่มีตัวนี้นะครับ ถ้าเราใช้เครื่อง เครื่องตัวนอกแต่ใช้ปลั๊กไทยก็ต้องสลับเซ็นเซอร์มานะครับ แต่ถ้าเราจะใช้สายไฟตัวนอกนะครับ เราก็ ก็ใช้ได้เลยนะครับ เราก็แก้อีโมเอานะครับ จุดที่ต่างกันก็คือจุดนี้นะครับ ตัว Rocker Arm จะไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ ปลั๊กเซ็นเซอร์ไม่มีมานะครับ ตัวนอกนะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งที่สำคัญ นะครับ ของเครื่องตัวนอกเนี่ย มันจะไม่มีคำว่า iVTEC นะครับ เพราะว่าตัวนี้ ตัวนี้ไม่ใช่ VTEC นะครับ ตาม manual ไม่ได้เรียกว่า VTEC นะครับ เรียก Rocker Arm นะครับ Rocker Arm ไม่ใช่ VTEC อันนี้คือชุดฝาสูบนะครับ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมีรูปประกอบนะครับว่าถ้า ไม่ใส่เซ็นเซอร์ตัวนั้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไฟจะโชว์นะครับ เรื่องเกียร์เรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวดูในในในรูปเอานะครับ โอเคนะครับผมขอบคุณนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับ ปัญหาของตัว Rocker Arm Control Rocker Arm Oil Control Solenoid นะครับ คือถ้าเป็นเครื่องของตัวต่างประเทศเนี่ย มันจะไม่มีปลั๊กเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ ปลั๊กเซนเซอร์นี้คือเป็น Rocker Arm Oil Control Valve นะครับ พูดง่ายๆคือตัวเนี้ยเมื่อเขาจะเรียกว่า VTEC จริงๆมันที่เมืองนอกมันไม่ได้เรียกว่า VTEC นะครับ ตัวนี้คือ O-ring ที่ชอบรั่วบ่อยๆ O-ring VTEC ตัวนี้ถ้าเป็นเครื่องไทยจะมีสายเซ็นเซอร์ต่อนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ เป็น Rocker Arm Oil Control Valve นะครับ ตัวนี้ก็จะลิงก์กับนะครับ อี ซี เอ็ม กับ พี ซี เอ็ม นะครับ ก็คือชุดกล่องเครื่องกับชุดเกียร์นะครับ ถ้าเป็นตัวนอกจะไม่มีสายปลั๊กตัวนี้มาต่อนะครับ เมื่อไม่มีปลั๊กมาต่อ พอเราใช้เครื่องมือสแกนนะครับ ตามรูป ใช้เครื่องมือสแกนก็จะพบกับ Error นะครับ ไฟเกียร์กระพริบนะครับ Error ไฟ check engine ขึ้นนะครับ ก็จะมี สอง ส่วนนะครับ ก็คือในส่วนเกียร์นะครับ เอ ที แล้วก็ส่วนเครื่องนะครับ ศูนย์ก็โค้ดก็คือ พี ศูนย์ สาม หก ห้า นะครับ เช็คแล้วนะครับ เช็คแล้วก็คือเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ไม่ได้ทำการต่อนะครับผม นะครับ ใช้เครื่องมือเช็คแล้วนะครับ วิธีการก็คือ เราก็ สับสายสับเซ็นเซอร์นะครับ เครื่องนอกก็เอาตัวของเครื่องในไทยมาใส่นะครับ ตัวนี้นะครับ พอมาใส่ปุ๊บ ตัวนี้ก็เคลียร์โค้ดไปปกติก็จะหายนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้เครื่อง สายไฟตัวจากเมืองนอกหรือว่าของเมืองไทยนะครับ ถ้าเมืองนอกจะไม่มีปลั๊กตัวนี้นะครับ จะไม่มีปลั๊กตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้เราก็แก้ไขตามนี้นะครับ ตัวนี้คือเซ็นเซอร์ที่ตัวนอกไม่มีนะครับ จะมีอยู่ที่ตัวเมืองไทย สำหรับเครื่อง พันแปดร้อย นะครับ พันแปดร้อย เกียร์ออโต้นะครับนะครับ ตัวนี้นะครับผม ปลั๊กตัวนี้จุดต่างนะครับ จุดเดียวเลยนะครับ ที่เป็นจุดต่างระหว่างเครื่องตัวนอกกับตัวไทย แล้วที่ตัวนอกเนี่ย ตัวนี้เขาจะไม่เรียกว่า VTEC นะครับ จะไม่มีสัญลักษณ์ VTEC ที่ตรงฝาครอบวาล์วนะครับผม โอเคนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ เครื่องนอกกับเครื่องในนะครับ error ที่เกิดขึ้นนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณที่ชมคลิปครับ สวัสดีครับ